สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอยาพื้นบ้านครับผมวันนี้ จะพาเพื่อนๆมา ดูพืชสมุนไพรชนิดหนึ่ง นะครับ ซึ่ง เอามาปลูกเองพี่น้อง คือ สมุนไพรรางจืดต้น นี่คือรางจืดต้นนะเพื่อนนะ วันก่อน ทางช่องได้ลง เครือรางจืดหรือรางจืดเครือ วันนี้ นำรางจืดต้น ที่เป็นพืชสมุนไพรล้มลุก มาให้เพื่อนดู เพื่อเป็นการศึกษาและเรียนรู้ไปพร้อมกัน นี่คือต้นของเขาเพื่อน รางจืดต้น อ่าพามาดู ฝักของเขาที่ กำลังจะเริ่มแก่เริ่มพอที่จะเก็บแล้ว นี่ลักษณะฝักของเขาอยู่ในตระกูล ถั่ว ดอกของเขามีเป็นลักษณะดอกถั่วแล้วสีเหลืองด้วยเพื่อนสวย แล้วก็ ฝักของเขาก็จะเป็นแบบแบบที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่ นี่ฝักของเขา เริ่มแก่ ถ้าแก่เต็มที่จะเป็นแบบนี้ ลักษณะใบของเขาเพื่อนนี่ เป็นใบเดี่ยว ใบเดี่ยวออกเรียงสลับนี่สลับกัน จะเป็นพันไม้ล้มลุก ที่มีอายุหนึ่งปี ซึ่งโตเต็มวัยก็ความสูงก็ประมาณสองเมตร ลักษณะใบก็เป็น รูป หอกกลับ ปลาย แหลม ปลาย มนบ้าง ลักษณะปลายใบก็งุ้มลงข้างล่าง ท้องใบ สีเขียวเหมือนกัน เส้นใหญ่ชัดเจน สรรพคุณทางยาของเขานี่ พูดพืช สมุนไพรรางจืดต้นนี่เขามีความเชื่อว่าอย่างนี้เพื่อนๆรากของ <coughs> รากของสมุนไพรรางจืดต้นนี่ ช่วยในการรักษาโรคคุณไสยเพื่อนเคยเห็นโรคคุณไสยไหม โรคคุณไสยก็มีอาการเพ้อคลั่ง มีอาการคล้ายๆกับคนเป็นบ้าคล้ายๆกับคนผีเข้างั้น รักษาไม่หาย พอทุเลาบ้างแล้วก็คืนมาบ้าง แล้วก็อาการก็ คุ้มดีคุ้มร้ายน่ะนะเขาเรียกเขาเรียกโรคคุณไสย รากของรางจืดต้นนี่ นำไปต้มให้ดื่มนี่ อาการจะดีขึ้นแล้วก็ หายขาด นอกเหนือจากนั้นก็ยัง แก้พิษล้างพิษ ไม่ว่าจะเป็นพิษเคมีพิษยาฆ่าหญ้าพิษ พิษยาเสพติดพวก ฉี่สีม่วงทั้งหลายแหล่นี่ตัวนี้ดีต้มดื่ม ส่วนที่ใช้ก็คือ ส่วนที่เป็นรากกันเพื่อน แล้วก็ พิษเคมีต่างๆพิษ พิษเห็ดอย่างเงี้ย ตัวนี้ใช้ได้ผลมาก ในการล้างพิษ รวมไปถึงโรคที่เป็นโรคคุณไสยนั่นเพื่อนนั่นเพื่อนนะ นี่คือสมุนไพรรางจืดต้น เพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ อย่าลืม ช่วยกันกดไลค์ กด กด ซับสไครบ์ หรือกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อนจะไม่ได้พลาดคลิปอันเป็นประโยชน์และสาระในคลิปต่อไป คลิปนี้ หมอยาพื้นบ้านลาเพื่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม